ครับสวัสดีครับผมสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็ขณะนี้ 8:06 น.นะครับ เวลา 8:06 น.แล้วนะครับตอนนี้
เอาไปแล้วของมันลกกว่าไป นี่แหละ มันได้เอาขึ้นรถหรือเปล่า เอาขึ้น ก็เก็บด้วยกันมันไม่มี หาไม่เจอ สองนิ้วเป็นลูกโป่ง ต้องเดินแค่รถนะแบบนี้นะ ใช่
ครับตรงนี้จะเป็นโค้งนะครับนี่จะเป็นโค้ง
คุณพูดไปตรวจห้องน้ำสะอาดเหรอ
พี่พูดไปทำไม
ตรวจห้องน้ำสะอาด
ฮะ จะไปเช็คป่าป่ะ <laughs> พี่พุทธเข้าป่าแล้วครับ ระวังด้วยพี่พุทธ
จะไปยิงกระต่ายเหรอ
พี่พุทธเข้าป่าแล้วครับพี่น้องญาติธรรม
ไม่ใช่ทุกคนอยากถ่ายรูป
<laughs> อุทยานภูสอยดาวนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
คุณหมอ
นะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้า อุทยานภูสอยดาวนะครับเนาะ
กระโดนบ้านเรา
ซึ่ง นี่ก็เป็นเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับ
นิดเดียว
เป็นป่าเป็นภูเขานะครับ
ไปทางนู้นวิ่งทางซ้าย
เป็นกล้วยป่า
ไปทางหลักเขา
เป็นหน่อไม้นะครับ
ว่าจะออกซ้าย รีบเร็วคนไม่มี
เที่ยงนี้จะได้กินกัน
อะไรนะคุณแม่
ไม่รู้เขาไม่รู้ชื่อมันนี่เขาเก็บให้แล้ว
มันกินได้อยู่บอกคุณแม่
ฉันกินแล้วนี่ถ้าฉันตายพวกเธอก็อยากกิน
ว่า <laughs> ให้ชี
ฉันชิมแล้วฉันจะเป็นคนทดลอง ไม่เป็นหนู มัน
ป่าเป็นภูเขาที่อุดมสมบูรณ์นะครับส่วนมากจะเป็น ป่าไผ่ ป่ากล้วยนะครับเนาะ
กล้วยป่าทั้งนั้นน่ะ
กล้วยป่าใช่ครับคุณแม่ กล้วยป่าในส่วนมากเขาจะใช้ ใบของเขาเนี่ย ไปห่อขนมไปห่อหมกซึ่งใบมันจะไม่แตกง่ายนะครับนี่
เขาจะสวย
อันนี้กล้วยป่าซึ่งใบ
ทำใบสี
ครับ
งามนักแล
เอาไปทำใบพวกใบสีพวก กล้วยพวกอะไรนี่นะครับจะใช้ดีมาก จะ ใบเขาจะเหนียวนะครับจะไม่แตกง่าย เหมือนกับใบกล้วยน้ำว้านะครับ มีสุกแล้วคุณแม่เนี่ยกล้วยป่าสุกแล้วก็มีนี่
ลงไปนะอย่าคิดสั้นนะมา
เนี่ย
ไหนตั้ง
นะเด้
โอ้เอาซะบ่
มันเลิก
เอาซะบ่
ผมไม่ช่วยนะคันตกลงไปเนี่ย
เอาซะบ่เอาซะบ่
ผมยืนเบิ่งอย่างเดียวแล้วคุณแม่
มันแซ่บนั่นล่ะ
เนี่ยมันลึกขนาด ช่วยไม่ได้
อันนี้สามกล้องเลย
สามกล้องคุณหมอก็สามกล้องครับ
ไม่ช่วยก็เรียกเดี๋ยว
เป็น กล้วยป่าเนี่ยก็จะเป็น กล้วยที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ จะเป็นเวลาสุกเนี่ยก็จะเป็นพวกนกพวกสัตว์ป่านะครับได้ กินเป็นอาหารนะครับ
แม่ เคยกินลูกอ่อนๆมันเอาไปต้มแล้วทำยำเคยไหม
กล้วยป่า
อร่อยนะ
กล้วยป่า
ยังไม่เคยเลย
อำเภอนาแห้ว นาแห้ว67กิโลนะครับ นาแห้ว67ด่านซ้าย101กิโลครับ
นาแห้ว67โล ด้านซ้าย101กิโล
กิโลนึงพักเบรกเลย
โอ้ยขนาด
ครับหลวงตา
พูดกันไหนละ
อีก1กิโลหลวงตาบอกว่าจะพักเบรกครับ
แม่ให้ไปด้วยนะ
เพิ่นไปเขาปลาคุณหมอว่าหัน
เอารถเราไปเตรียมเลยเห็นหลักกิโลละพักเลยเตรียมผ้าใบเลย
1กิโลพักพี่วุฒิ
ล่วงหน้าไปเลยนะ
ครับผม
จอดเลยนะ
มันก็เป็นปู่จริงๆ
หลวงตาบอกว่าอีก1กิโลพักเบรกก่อนนะครับ พักเท้าช่วง เช้านะครับ
เก็บเท้าอยู่ ลูกผู้ชายเก็บเท้า
ครับหลักกิโลข้างหน้านี้หลวงตาท่านจะพักเช้า พักเท้าช่วงเช้านะครับพักเบรกช่วงเช้า1รอบครับ
เพจลงไปนะที่มันไม่มีสัญญาณ
เคยไปเก็บ ฉันไปเก็บ เขาไปเก็บอะไรเก็บ
มันเพจนี้
เก็บพวก เขาเรียกว่า เห็ดลม พอฉันออกจากป่ามาเขาก็ก่อกองไฟรอเอานี่พวกเจ้าจะทำอะไรป่านี้เขาว่า เรียกไปให้ดูให้มันให้ควันของมัน
นี่ครับเนาะเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตา
แล้วมันเป็นลมเขา
ซึ่งเงียบสงบมากครับวันนี้
เขา
เงียบสงบ
พอเอา
เสียงนกเสียงสัตว์ป่าร้องนะครับ
เป็นอะไร
ตามป่าตามภูเขานะครับ
มาก็อธิบายเขา
ผมก็จะพยายาม
พอเห็นตั้งแต่เล็ก
เก็บภาพบรรยากาศนะครับการจาริกธุดงค์หลวงตาให้ได้มากที่สุดนะครับไว้ให้
ๆ
ญาติธรรมได้รับชมนะครับเนาะ
พอมันฝังเนื้อ ฝังตัวเข้าไปในเนื้อแล้ว มันเข้าไปในรูขุมขนแล้วมันก็จะ ค่อยๆเก็บเป็นละน้อยมันน้อยมันน้อยขึ้นมาตัวมันก็จะใหญ่ขึ้น
ผมก็จะเดินไปถึงที่แถวอาจารย์ท่านทำมาวนกับผม
มันตุ่มมันลาก ก็โดนกัดแต่
ถึงจุดไหนผมก็จะ
คนในพื้นที่เขารู้
กลับไปแถวนี้เพราะเขาจะมีรถรับ
เขาให้เขาดูเขาก็
รถผมจอดไว้ที่ในหมู่บ้าน
เพื่อนที่ไปด้วยกันเขาว่าเอ๊ะ มันไม่เป็นไรมันเป็นตุ่มแต่เขาเรียกเห็ด
ที่หลวงตาพัก ที่เช้านี่แหละ
แต่พอให้คนพื้นที่เขาดูเขาว่าโอ้เห็ดกัดแล้วเขารีบเอามันออกมาแล้วก็รีบบีบเลือดให้มันออกมากที่สุด จะได้ให้
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ
ใหม่นะครับ
ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะผมจะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมตลอดเส้นทางเลยนะครับเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้
เจอตัวจริง
เป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วไฟไม่สาม